สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้วันศุกร์นะคะ สุดสัปดาห์ที่ 27 สิงหาคมนะคะ นักเรียนมาเรียนเรื่อง การหารที่ตัวตั้งมากกว่า 4 หลัก ตัวหารมี 2 หลัก ด้วยการหารยาว ไปดูเลยนะคะ ไปรับชมในวิดีโอกันเลย ไปเลย
สวัสดีค่ะ ตอนต่อไปของเรานะคะ เป็นเรื่องการหารเหมือนเดิมค่ะ คราวนี้เราจะเพิ่มตัวตั้งนะคะ ในการหารเข้าไป เพราะฉะนั้นเด็กๆนะคะ ถ้าหากว่ายังจำวิธีการหารเดิมได้นะคะ ยังคงใช้หลักการเดิมเหมือนเดิมเลยค่ะ เราลองมาดูกันนะคะ ว่าตอนต่อไปนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรกันค่ะ ตอนต่อไปจะเป็นเรื่องการหารที่ตัวตั้งมากกว่า 4 หลัก ตัวหารยังมี 2 หลักด้วยการหารยาวค่ะ ไปดูโจทย์ข้อแรกกันนะคะ 15,963 หารด้วย 51 จะได้เท่ากับจำนวนใด ถ้า 51 เป็นจำนวนกลุ่ม นั่นหมายความว่าเรากำลังหาว่าสมาชิกจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มนั้นคือจำนวนใด แต่ถ้าหากว่า 51 คือจำนวนสมาชิกในกลุ่ม แสดงว่าเรากำลังหาว่าเราจะแบ่งได้ทั้งหมดกี่กลุ่มนะคะ ในการตั้งหาร เราเขียน 15,963 ซึ่งเป็นตัวตั้งไว้ในเครื่องหมายหาร และเขียน 51 ซึ่งเป็นตัวหารไว้ด้านหน้า ในหลักหมื่น 10,000 จะแบ่งออกเป็น 51 กลุ่ม แบ่งไม่ได้นะคะ จึงต้องกระจายค่าจากหลักหมื่นไปเป็นหลักพันค่ะ 10,000 มีค่าเท่ากับ 10,000 10,000 เมื่อไปรวมกับ 5 ในหลักพัน จึงได้ 15,000 15,000 อยากแบ่งออกเป็น 51 กอง ก็ยังแบ่งไม่ได้นะคะ จึงต้องกระจายค่า 15,000 ให้ไปอยู่ในหลักร้อย 15,000 รวมกับ 9 ในหลักร้อย จึงได้ 159 ในหลักร้อยค่ะ 159 ในหลักร้อย แบ่งออกเป็น 51 กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน จะได้กลุ่มละ 300 ค่ะ 351 กลุ่ม ใช้ไป 153 มีอยู่ 159 ใช้ไป 153 จึงเหลืออยู่ 6 นำ 6 ในหลักร้อยนี้นะคะ ไปรวมกับ 6 ที่อยู่ในหลัก 10 จึงได้ 66 ในหลัก 10 66 ในหลัก 10 อยากแบ่งออกเป็น 51 กลุ่ม แบ่งได้นะคะ ได้กลุ่มละ 1 10 ค่ะ 1 10 51 กลุ่ม ก็คือ 51 ในหลัก 10 นะคะ มีอยู่ 66 ใช้ไป 51 เหลือ 15 ค่ะ 15 ในหลัก 10 กระจายค่าไปรวมกับ 3 ที่อยู่ในหลักหน่วย จึงได้ 153 153 แบ่งออกเป็น 51 กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน ได้กลุ่มละ 3 กลุ่มละ 3 51 กลุ่ม เท่ากับ 153 ใช้หมดพอดีเลยนะคะ จึงมีเศษเป็น 0 เราตรวจสอบคำตอบได้โดยนำ 51 ซึ่งเป็นตัวหาร คูณเข้ากับผลหารคือ 313 ได้ผลว่า 15,963 เท่ากับตัวตั้งพอดี เพราะฉะนั้น 15,963 หารด้วย 51 จะได้ 313 ค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันในข้อต่อไปนะคะ 52,530 หารด้วย 48 เช่นเดิมนะคะ ถ้าเป็นโจทย์ปัญหาเราก็ต้องดูว่า 48 นั้นนะคะ เป็นจำนวนกลุ่มหรือเปล่า ถ้า 48 เป็นจำนวนกลุ่ม แปลว่าเราต้องการจะหาจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มนะคะ แต่ถ้า 48 นะคะ เป็นสมาชิกในแต่ละกลุ่ม แสดงว่าเรากำลังจะหาว่าเราจะแบ่งได้กี่กลุ่มนะคะ หาจำนวนกลุ่มนั่นเองค่ะ เราไปดูการตั้งหารยาวกันค่ะ จากโจทย์นี้นะคะ 5 ที่อยู่ในหลักหมื่นนะคะ จะแบ่งออกเป็น 48 กลุ่ม แบ่งไม่ได้ใช่ไหมคะ แบ่งไม่ได้ก็ต้องกระจายค่าจาก 50,000 ค่ะ ไปรวมกับหลักพันนะคะ กลายเป็น 52,000 52,000 อยากแบ่งออกเป็น 48 กลุ่ม คราวนี้แบ่งได้แล้วนะคะ แบ่งได้เป็นกลุ่มละ 1,000 ค่ะ 1,048 กลุ่มก็ใช้ไป 48 ในหลักพันนั่นเองค่ะ มีอยู่ 52 ใช้ไป 48 นะคะ ยังเหลืออยู่ 4 ค่ะ เหลืออยู่ 4 ในหลักพัน กระจายค่านะคะไปรวมกับหลักร้อย 5 ในหลักร้อยรวมกับ 4 ในหลักพัน 4 ในหลักพันมีค่าเป็น 40 ร้อยใช่ไหมคะ พอรวมกับ 5 ก็เลยกลายเป็น 45 ร้อยค่ะ มีอยู่ 45 ร้อย อยากจะแบ่งออกเป็น 48 กลุ่ม แบ่งไม่ได้ใช่ไหมคะ ไม่พอค่ะที่จะแบ่งเป็น 48 กลุ่มนะคะ ก็คือแบ่งได้กลุ่มละ 0 ร้อยนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องใส่ 0 ค่ะ ไว้ที่หลักร้อยนะคะ 48 กลุ่ม กลุ่มละ 0 ก็คือใช้ไป 0 นะคะ จึงต้องกระจายค่านะคะ จาก 45 ร้อย กระจายค่าไปรวมกับ 3 ที่อยู่ในหลัก 10 ได้ 453 10 ค่ะ 453 10 นี้นะคะ อยากจะแบ่งออกเป็น 48 กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน คราวนี้แบ่งได้แล้วนะคะ แบ่งได้ทั้งหมดกลุ่มละ 90 ค่ะ 9 ในหลัก 10 นะคะ 48 กลุ่มค่ะ ใช้ไปทั้งหมดนะคะ 432 ในหลัก 10 ค่ะ มีอยู่ 453 ใช้ไป 432 นะคะ ยังคงเหลืออยู่อีก 21 10 ค่ะ 21 นี้อยู่ในหลัก 10 นะคะ 21 10 ก็ต้องกระจายค่าไปรวมกับหลักหน่วยค่ะ เพราะว่าเรายังหารไม่เสร็จสิ้นนะคะ หลักหน่วยเรายังไม่ได้หารเลยนะคะ 21 10 มีค่าเท่ากับ 210 หน่วยนะคะ ไปรวมกับ 0 ในหลักหน่วยค่ะ ก็คือ ไม่ได้เพิ่มขึ้นนะคะ เป็น 210 หน่วยค่ะ 210 หน่วยนี้นะคะ จะแบ่งออกเป็น 48 กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน แบ่งได้แน่นอนนะคะ แบ่งได้กลุ่มละ 4 หน่วยค่ะ กลุ่มละ 4 หน่วย 48 กลุ่มนะคะ ใช้ไปทั้งหมด 192 หน่วยนะคะ มีอยู่ 210 ใช้ไป 192 นะคะ ยังไม่หมดนะคะ ก็คือการเหลือเศษนั่นเองค่ะ เหลือเศษอยู่ 18 หน่วยนะคะ เป็นไปได้ไหมคะ เราไปตรวจสอบ ถ้าตัวหารเป็น 48 เศษเป็น 18 นั่นหมายความว่า ตัวเศษนะคะน้อยกว่าตัวหารเป็นไปได้นะคะ วิธีการตรวจสอบว่าถูกต้องหรือไม่นะคะ เรานำ 48 ค่ะ คูณเข้ากับ 1094 ได้ผลเท่าไหร่แล้วนะคะ เราก็บวกด้วยเศษคือ 18 เข้าไปนะคะ ถ้าเกิดว่าได้เท่ากับตัวตั้งที่ให้มานะคะ ก็แสดงว่าเราเนี่ยคิดได้ถูกต้อง แต่ถ้าเกิดนำตัวหารคูณกับผลหารแล้ว บวกกับเศษก็แล้ว ไม่เท่ากับตัวตั้งแสดงว่าเราคิดผิดนะคะ เราก็อาจจะต้อง เริ่มคิดใหม่ตั้งแต่ต้นนะคะ เรามาตรวจสอบกันค่ะ เมื่อเรานำ 48 คูณกับ 1,094 นะคะ บวกด้วย 18 ได้ 15,963 พอดีเลยนะคะ แสดงว่าการตั้งหารของเรานี้นะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ไปดูตัวอย่างข้อต่อไปกันนะคะ เลขเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ ตัวตั้งของเราครั้งนี้ 331,520 ค่ะ ถ้าแบ่ง 331,520 นะคะ เราอยากจะแบ่งเงินออกเป็นกองนะคะ กองละ 64 บาท เราจะสามารถแบ่งออกได้กี่กอง ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ หมายความว่า 64 เนี่ย เป็นจำนวนสมาชิกในกลุ่ม และเรากำลังหาว่าจำนวนกลุ่มนะคะ ว่าแบ่งได้ทั้งหมดกี่กองเนี่ยนะคะ คือสิ่งที่เรากำลังตามหาอยู่นะคะ เราก็ไปดูการ ตั้งหารยาวกันเลยนะคะ เราเขียนตัวตั้งนะคะ ไว้ด้านในเครื่องหมายหาร เขียนตัวหารไว้ด้านนอกแบบนี้ค่ะ เราไปดูที่ตัวเลขกันค่ะ 3 ที่อยู่ในหลักแสนจะแบ่งออกเป็น 64 กอง ย่อมแบ่งไม่ได้นะคะ เมื่อแบ่งไม่ได้ก็ต้องกระจายค่ะ จาก 300,000 ก็ต้องไปรวมกับ 3 ที่อยู่ในหลักหมื่น กลายเป็น 33 หมื่นค่ะ 33 หมื่นนี้จะแบ่งออกเป็น 64 กอง ก็ยังคงแบ่งไม่ได้อยู่ดีนะคะ เราจะทำยังไง ก็ต้องกระจายค่าต่อไปค่ะ จาก 33 หมื่นนะคะ ก็ต้องกระจายค่าไปรวมกับหลักพันค่ะ หลักพันคือเลข 1 นะคะ 33 หมื่นไปรวมกับหลักพันก็เลยได้ 331 ในหลักพันค่ะ คราวนี้เราก็แบ่งได้แล้วนะคะ แบ่งได้เป็นกองละ 5 ค่ะ กองละ 5 นะคะ กองละ 5,064 กอง แสดงว่าใช้ไป 320 นะคะ มีอยู่ 331 แบ่งเป็น 64 กองนะคะ ได้กองละ 5 นะคะ ใช้ไป 320 มีอยู่ 331 ใช้ไป 320 จึงเหลือ 11 นะคะ 11 ที่อยู่ในหลักพัน กระจายค่าไปรวมกับ 5 ที่อยู่ในหลักร้อย จึงได้ 115 115 นะคะ จะแบ่งออกเป็น 64 กอง แบ่งได้ค่ะ แบ่งได้กองละ 100 เท่านั้นนะคะ 164 กอง ก็คือ 64 ในหลักร้อยค่ะ มีอยู่ 115 ใช้ไป 64 นะคะ ยังเหลืออยู่ 51 ค่ะ 51 ที่อยู่ในหลักร้อยกระจายค่าไปรวมกับ 2 ที่อยู่ในหลัก 10 จึงได้ 512 ในหลัก 10 แบ่งออกเป็น 64 กอง กองละเท่าๆกัน จะได้กองละ 8 10 8 ในหลัก 10 นะคะ 64 กองใช้ไป 512 ค่ะ มีอยู่ 512 ใช้ไป 512 จึงหมดนะคะ แต่การหารยังไม่จบเท่านี้ค่ะ ยังเหลือหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยมีอยู่ 0 หน่วยค่ะ จะแบ่งออกเป็น 64 กอง แบ่งได้กองละ 0 นั่นเองนะคะ แต่นักเรียนอย่าลืมนะคะ ถ้าลืม 0 ในตำแหน่งนี้ไปนะคะ ผลของการหารของนักเรียนก็จะผิดไปเลยนะคะ มีอยู่ 0 หน่วย แบ่งออกเป็น 64 กอง ได้กองละ 0 หน่วยค่ะ ใส่ 0 ที่หลักหน่วยด้วยนะคะ มีอยู่ 0 ใช้ไป 0 ก็จึงเหลือ 0 นั่นหมายความว่าข้อนี้นะคะ เป็นการหารที่ลงตัวค่ะ ไม่เหลือเศษเลย 331,520 หารด้วย 64 จะได้ 5,180 พอดีเลยนะคะ ไม่เหลือเศษค่ะ เราสามารถตรวจสอบได้โดยนำ 64 คูณกับ 5,180 นักเรียนจะตั้งคูณก็ได้ หรือจะใช้เครื่องคิดเลขในการช่วยตรวจสอบคำตอบก็ได้นะคะ ได้ 331,520 พอดีค่ะ เพราะฉะนั้นแสดงว่าคำตอบที่เราหาได้นะคะ เป็นคำตอบที่ถูกต้อง 331,520 หารด้วย 64 จะได้ 5,180 ค่ะ เด็กๆจดโจทย์แล้วทำได้เลยนะคะ แล้วจึงค่อยหยุดคลิปไว้ดูเฉลยค่ะ อันนี้คือโจทย์ของข้อที่ 1 นะคะ ยังมีแบบฝึกหัดอีกข้อหนึ่งนะคะ เด็กๆสามารถจดโจทย์แล้วก็ทำเองได้นะคะ ก่อนที่จะกลับมาดูเฉลยจากครูค่ะ เด็กๆทำด้วยตัวเองเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเราลองมาดูเฉลยกันค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ 14,426 หารด้วย 33 จะได้ 315 เศษ 31 ค่ะ เรามาตรวจสอบคำตอบพร้อมกันนะคะ นำ 33 ซึ่งเป็นตัวหารนะคะ คูณเข้ากับผลหารคือ 315 แล้วบวกด้วยเศษคือ 31 จากข้อนี้นะคะ ได้ 14,426 พอดีเลยค่ะ แสดงว่าคำตอบของเรานั้นถูกต้องนะคะ 14,426 หารด้วย 33 จะได้ 315 เศษ 31 ค่ะ ต่อไปนะคะ ไปดูเฉลยข้อที่ 2 กันค่ะ 613,440 หารด้วย 72 นะคะ ได้ผลหารว่า 8,520 ค่ะ ไม่มีเศษเลยนะคะ เราจะตรวจสอบคำตอบข้อนี้ได้โดยนำตัวหาร 72 คูณเข้ากับ 8,520 นะคะ ได้ผลว่า 613,440 เท่ากับตัวตั้งพอดีเลยค่ะ แสดงว่าการหารของเรานั้นถูกต้องนะคะ 613,440 หารด้วย 72 จะได้ 8,520 ค่ะ การหารยาวที่มีตัวหาร 2 หลัก ตัวตั้งมากกว่า 4 หลัก ทำได้โดยเริ่มหารจากหลักทางซ้ายสุดก่อนตามลำดับ จนได้เศษน้อยกว่าตัวหาร ซึ่งสามารถตรวจสอบคำตอบได้โดยนำตัวหารคูณกับผลหาร จากนั้นนำมารวมกับเศษ จะได้ผลลัพธ์เท่ากับตัวตั้งพอดีค่ะ